เมื่อผมต้องไปทำงานในร้านมินิมาร์ทสุดประหลาด อี พี สอง
เดี๋ยว มันมายืนทำอะไรตรงตู้เนี่ยครับผม กูละเหลือจะเชื่อ ต้องเกิดมาแบบไหนถึงมายืนชวในร้านมินิมาร์ทบอกผมที ต้องรีบไปไล่ด่วนฮะ มึงบ้าป่ะเพื่อน ไปไหนแล้ววะ เอาแล้วฮะทุกคน เราเจอผีชวแล้วครับ <laughs> อะไรของมึงเนี่ย กูละเหลือจะเชื่อ <laughs> รับเงินมาเรียบร้อยนะครับผมทอนหนึ่งดอลลาร์ฮะ ขอบคุณมากนะคุณผู้หญิง ยอดขายของเราทั้งหมด สี่สิบสอง ดอลลาร์ ตบมือ ไป เตรียมตัวสำหรับกะกลางคืนนะครับผม หลักๆก็คือกลางคืนเราห้ามออกจากร้าน ว่าแต่เราล็อกประตูเรียบร้อยใช่ป่ะ ขอดูอีกที เฮ้ย ป้าอะไรวะน่ะ ใครมาอยู่ที่ประตูวะ ชิบหายแล้วครับผม คุยกับเขาได้แฮะ ฉันโคลินไงล่ะ ฉันมาซื้อของเมื่อไม่นานมาเนี้ยจำไม่ได้เหรอ ให้ฉันเข้าไปหน่อย มันมีเสียงแปลกๆอยู่ข้างนอกเนี่ย คือฉันพลาดรถบัสที่จะเข้าเมืองเนี่ย คันต่อไปที่จะมาก็ต้องรอตอนเช้าเลย ให้ฉันเข้าไปเถอะ เดี๋ยวฉันให้นาย สามสิบ ดอลลาร์ มันต้องหลอกเราแน่เลยครับผม มันคิดว่าเราจะเป็นคนโลภนะ ใช่ครับผม ผมโลภ <laughs> สามสิบ ดอลลาร์ขายของเกือบทั้งวันนะครับผม เขาจะไม่ทำอะไรเราใช่ไหม เราได้ สามสิบ ดอลลาร์ถือว่าเราเจ้ากันนะฮะ ดีต้อนรับ เอ้ย ใครอีกอะ มีคนมาเคาะประตูอีกแล้ว กี่ดอลว่ามา ก๊อกก๊อก แกต้องอยู่ข้างนอก ส่วนฉันจะไปอยู่ข้างใน เปิดเดี๋ยวนี้ อย่าให้ฉันรอนาน โอ้โห ถ้าพูดแบบนี้ <laughs> นี่ fuck off เลยครับผม มันจะไม่ง่ายแบบนี้ตลอดไปหรอก โอเค ตัวนี้คือประหลาดมากฮะ คำพูดไม่เหมือนคนธรรมดาฮะ โคลินนี่ปลอดภัยใช่ไหม ถ้าเราเห็นคำพูดใครแปลกๆ เราควรจะไล่ไปไกลๆนะฮะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว โอ้โห เปิดประตูหลักให้ลูกค้าออกไป เชิญครับ คุณโคลิน ขอบคุณสำหรับ สามสิบ ดอลนะฮะ อย่าลืมแวะมาเยี่ยมกันใหม่นะครับผมตอนกลางคืน ปิดประตูหลัก แล้วก็หมุนป้ายปิดครับผม Technical Break คราวนี้ทำยังไงต่อล่ะ ไปนอน นี่แหละที่รอมาทั้งวัน วันนี้ไม่มีคนมายืนมองที่หน้าต่างฮะ แสดงว่าเราปลอดภัยครับผม วันที่สอง